สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับ1คู่นะบุนเดสลีกาเยอรมันกลับมาเตะกันให้ได้ลุ้นแล้วครับลีกใหญ่ๆของยุโรปนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ12เปิดบ้านพบอันดับ4สิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะครับแฟรงก์เฟิร์ต5เกมก่อนจะเบรกโควิดเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนกลัดบักนี่สวนทางเลยครับชนะ3เสมอ1แพ้1คู่ที่เกมแรกกลัดบักเล่นในบ้านก็ถล่มแฟรงก์เฟิร์ตมา4-2เรียกว่าดูดีกว่าชัดเจนนะครับทีมเยือนวันนี้ดูเจ้าถิ่นก่อนครับแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้ใช้มาโกโตฮาเซเบะฟิลิปคอสติชและอังเดรซิลวาศูนย์หน้าโปรตุเกสนะครับส่วนกลัดบักครับมีมาติอัสกินเตอร์คริสตอฟคราเมอร์แล้วก็มาคัสตูรามนะครับคู่นี้กลัดบักบุกมาเสมอไม่ได้ครับเสมอตัวชาครึ่งซีกแต่ถ้าชนะด้วยผลสกอร์ใดก็ตามเฮลั่นพร้อม3แต้มของพวกเขาซึ่งดูแล้วดูดีกว่าแฟรงก์เฟิร์ตนะช่วงหลังนี่เล่นในบ้านนอกบ้านสนามปิดสนามเปิดมีแฟนไม่มีแฟนเล่นไม่ได้เรื่องเลยสำหรับอินซีแดงดำเพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วน่าจะเสร็จกลัดบักครับ1ประตูเบียดเบียดน่าพอทำได้มองไปที่ทีมเยือนครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักครับอันนี้คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆบุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ